นี่
อะเด อืม ดูการซูมของกูซะก่อน โอ้โห ทีเด็ด สุดยอด อืม
มาลอง test ดูด้วย
อืม
เดี๋ยว
อืม
เอาอย่าเล็กยัง
นิว
อบน้ำมันไหม
เดี๋ยวพ่อ
มา สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาพามากิน
ได้อยู่ที่
สวัสดีครับ
เคเอฟ ซี สวัสดีค่ะ พาเด็กๆมากินไก่ เค เอฟ ซี
อ๋อตกใจหมด
สวัสดีครับ
ครอบครัวใหญ่นะ
ครอบครัวใหญ่นะคะ วันนี้พาคุณแม่ลูกเด็กๆมาเพื่อนๆเราก็มากินกันเลย
วอกินข้าวแล้วโทรกลับ
นานๆทีเด้อเพิ่มความอ้วน
ก็ไหนน้ำเราอ่ะ
ไอตีมอยู่ไม่เฉย
อย่าหลงนะเว้ย อันนี้ ไอ้นิวมึงได้ยังเนี่ย เอา แบ่ง
ได้เหมือนเหมือนที่นู่นอ่ะเหมือนที่บิ๊กซี
อื
ไปซีอ่ะ
ม อืมลืมใส่มา โอ้ใส่แล้ว
ซอยมืออย่างเดียวจกอย่างเดียวครับ
อ๋อไม่ต้อง
โชว์ด้วยแม่โชว์ในกล้อง
โชว์อะไร
บิดออกมาโชว์ว่า
อ๋อ
ให้ควันมันออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ใส่เออรีวิวไป
สอน อืมเห็นเห็นควันไหม
มันต้องบิ้วมันต้องบิ้วหน่อย
อืม
เห็นควันเฮ้ยเบสไม่เห็นควันเหี้ยอะไรเลย ริอมอยู่นะ น้ำมันอม
เดี๋ยว
อมเหรอ
อมน้ำมัน
รีบ
อืม
ไม่เท่าไหร่มันก็แห้งอยู่พอได้อยู่
อืม อร่อย
อร่อยอะค่ะ
อืมแซ่บ แม่กินอันนี้ยัง เบสกินยัง
กินไปแล้ว
อันนี้นะ
ฮะ
มันเป็นเหมือนข้างในกุ้งปะ
เหรอ
แบ่งกันกิน
ก็ที่รับได้
ก็อาจจะแบบว่าหยุ่มมือเลยนะเพื่อนๆ หยุ่มมือ จมูกเด่นมาก จมูกสิวขึ้น ใส่แซ่บ วิ่งแซ่บ โอ้โหเติมน้ำไปแท้ อืม อืม แค่นี้ก็อิ่มแล้วหนูอ่ะ อืม
มาลอง test ดูด้วย ไม่ได้มัน
แต่ทำเลจอดทำเลอะไร
มันได้ไง
อืม
โอ้ย
อืม เลอไวเดีย อืม
ชามะนาวอะไรอ่ะ
น้ำอร่อยค่ะ
กินน้ำอร่อยก็
แม่เจอเอง
ตรงนี้แม่งแรปกูอะ
มันต้องจอยอย่างนี้
อะเด หืม ดูการซูมของกูซะก่อน โอ้โหทีเด็ด สุดยอด อร่อย นานๆทีกินเพื่อนๆ
เฮ้ยเขาเห็นกันหมดแล้วมั้ง
เบสลง YouTube ทั่วโลก อือหือ
แซ่บแซ่บนัว
กินแบบเก็บทรงก็ไม่อร่อยเลย
อืม
เออใช่
แม่น เราต้องหยุ่มมือเท่านั้นนะเพื่อนๆเราไม่ต้องใช้ช้อนนะ
มืออร่อยมาก
สูตรไทยสูตรมันสูตรอีนาก็หยุ่ม
ซุมไม่ใหญ่ปั้วเนี่ย
เออสูตรไม่ใช่พวก
มีข้าวเหนียวนี่ปั้นจ้ำเลยเนี่ยเลย
ข้าวส้มตำเนาะเพื่อนๆเนาะ
น่าลองทอดแล้วกินกับส้มตำน่าจะอร่อย
อืม แซ่บบอก
อร่อย แซ่บหลายเด้อ
คุณพ่อคุณพ่อไม่ชอบออกสถานที่เด้อจ้าเห็นแต่คุณแม่ละเด้อ
คุณแม่ชอบ
คุณแม่ชอบ ตามเด็กน้อยดีคักขนาด งอแงเหมือนเด็กน้อยแบบ
เมื่อคืนใครไปส่งอ่ะ
ไม่เอาแม่จะไปด้วย
เมื่อคืน ไอ้แบงค์มารับ
ไอ้แบงค์มารับเอง
เมาเหรอ่ะ เมื่อคืนเมาเหรอ่ะ
ใครเมา
เออ
แม่ไม่ได้
เยลีไหนเคยเมา
เล่นเล่นไพ่ด้วยเนี่ย ใครเล่นไอ้เต้ยอ่ะ
นึกนึกว่ากิน
อืม
เบียร์
อืม
เพลินเลย
อร่อย
หากนิ้วมันแผลบเลย พอไหมล่ะ
แซ่บ ไม่รู้นะนิ่งนะเอาตรงๆเหอะ แค่นี้ก็นิ่งแล้ว มึงอ่ะอิ่มไม่ไม่อิ่มก็สั่ง
เอาแค่พอหายยากหมอแค่นี้
อืมแม่ก็อย่างนี้แหละ
เอาไปซักผ้าที่บ้าน คอนเทนต์คอนเทนต์ไก่เกส
นั่นอยู่ อืม
เออมันฉลาดไง มันให้น้ำฟรีไงแป๊บเดียว
อิ่ม
ส่วนมากคนมันอาบน้ำกันมากกว่า
น้อยคุ้มน้ำ แค่นี้ก็เริ่มรู้เรื่องเลย
นิ่งจริงๆนะเนี่ยแค่นี้นิ่งแล้ว
อะไรน้ำอ่ะ
จอดพอ
พอไหมพอแล้ว ยาลีชิ้นเดียวหมดปะน่ะดูแล้วไม่หมดหรอมั้งน่ะ
ไม่เหลือ
งอแงมานี่กินได้แค่ชิ้นเดียวนี่นะ
ไม่เหลือ
เหมือนในเกสอ่ะ กินชิ้นเดียวเองมั้ง
อืม
ไม่หมดด้วย
อืม
โต๊ะนี่มันลื่นได้
มันแรปมันแรป
คือดิน
จดไปเลยหมึกครับ
อืมไก่นุ่มมาก
ก็แตกอย่างทุกสาขาเลยไก่นุ่มจริงแต่บางสาขามันก็ทอดอมน้ำมัน
อืม แค่แค่แค่อมน้ำมันกับไม่อมน้ำมัน
มึงอะไม่อม
ไม่กำลังดีพูดถึงตรงนี้ไม่เยอะ
อมก็อมอยู่นะเป็นบางชิ้นหรือเปล่า
มันแสดงออกมาอยู่
แม่ดูดิ อมอยู่
แต่แม่ไม่อมดูตัว
ไม่รวยทนไหวมีทั้งประเทศ ทั่วโลก
เฮ้ยน้ำแห้งว่ะ
เฮ้ย ซอส
อือหือ
หนุ่มนั่นแหละ
โอ้ย
อืม
อืม
ไม่มาเกิดเทศ
แจ่วก็โชว์กล้องเขาหน่อยดีเนี่ยมาแจ่วกับน้ำจิ้มเยิ้มๆนี่ให้เขาเห็น
อืม เอาแทนกูเลยเบสเอาเอาไหนแจ่วแจ่วเอาดิ อือหื
ตั้มเด้บอกอ่ะ
อ อือหือยั่วยั่วเอาสิใส่ปาก อ้ำ <laughs> รู้เรื่อง
อร่อย
อืม อิ่มแล้วเพื่อนๆ
อืม เริ่มนิ่ง
อือหือ อืม หนูนาที่จบคลิปแล้วเด้อจ้า ทักทายสั้นๆเด้อเพื่อนๆเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
ก่อนไปเด้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย